ของไอ้
เพลงห้ามอยู่ว่า
ตุเกียดโจ
เกียดเลิงบัด
คือ
ห้ามไปปี
คือ
ปีมุกไปบัด
ที่ห้ามเนี่ย เพราะว่าไม่อยากให้มีปัญหากันคือตอนเนี้ยปัญหามันมันเยอะมากนิดๆหน่อยๆปุ๊บก็เป็นปัญหากันแล้ว
หน้าแล้วการเข้ามา
ไม่คือคือทางผมมา
เพิ่งจัดแต่เนี่ยหมดเที่ยวนะกี่
ใต้สู้นะ
เรียบร้อย
ហើយអ្នកយាមនៅនេះស្គាល់
ข้างหน้าเคยทางตชด
លេខលេខឈុតទេ
ชุดนี้ไหมตชดไหมตชดใช่ไหม
เป็นตชดครับ
ตชโปลิส
ที่
ตชด
ไม่ไม่ไม่ใส่คือท่อนเสื้อเสื้อไม่ได้ใส่
អ្នកយាមនៅនេះគឺមានតែប៉ុណ្ណេះ
វាមានច្រើនហើយគេមកពីក្រោមយើងបានបាន
แต่มาบ้านผมเลยมา
បើឃើញไปทานទេมันพอจะดองអ្នកស្រុកក៏អាច
ไม่ไม่ไม่
ឲ្យលីបាន
ถ้ามีเดี๋ยวผมจะสะกิดบอกว่าว่าคนนั้นอะว่าคนนั้นอะเมาก็ฝากไปดูหน่อย
แต่เคยมาน้อง
ឲ្យជួយមើល
เราค่อยบอกกันเรา
เที่ยวกัน โอ้ยขึ้นมาพี่ร้องหาไปดูจ้า ไปดูจ้าข้างในไปไปดูจ้า เฮ้ยถอดทานถอดทานไปยกเลยเออ นั่งก่อนถ่ายรูปนี้ถ่ายบรรยากาศยืนอยู่สวยมากเลย
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกสะดุดสะดุด
เอาเหมือนกันครับเป็นการเรียก
อันนี้สวยเนาะ